ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น map DX กันนะครับ เป็น map ที่เอาไว้ให้ต่อสู้นะครับ ใครเกิดใครก็มานะครับ ชอบ map นี้มาก ตอนนี้ไม่มีใครเกิดเลย ไม่แม้แต่คนเดียวนะครับ ไม่มีเลย เราต้องรอไปก่อนนะครับเผื่อมีคนมา ขอให้มาด้วยเถิด ไม่มา ใส่ชุดก่อน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ แบบเล่นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็กลายเป็นมังกรอยู่นะครับ ตอนนี้มังกรอย่างผมนะครับ ก็ออกลงแล้วนะครับ นี่เป็นมังกรเป็นมังกร นี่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 ขึ้นอีก ขึ้นอีกนะครับว่าเป็นมังกรนะครับ เป็นมังกรเว้ย ไอ้ยาเธอ เธอนั้นสูงเกินจะฟัง โอ้โหเล่นอะไรเนี่ย ผมไม่ตายอยู่แล้ว มานี่มา มานี่มา มาดูนี่มาเป็นยังไง มาดี มาดี มาดูกัน เธอสูงเกินไปฟ้า ดูกันดูกัน ดูกันว่าใครเก่งกว่ากัน ขึ้นไปเก็บกล่องก่อนกล่องเรา เฮ้ย เดี๋ยวผมจะไปทดสอบคนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเขาเห็นแก่ตัว ยอมถอดหมวก อุ้ยเขายอมทิ้งอะ ยอมทิ้งให้ผมอะ เกินไปแล้ว
พี่ซัน ขออีกรอบนึง ไม้กวาด
โอเค เมื่อกี้พ่อเรียกให้ไปเอาไม้กวาด เดี๋ยวเราจะมาหยุดความชุลมุนกันนะครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าผมอะลงลาวาได้อะเดี๋ยวกันนะ เป็นมังกรนี่ เดี๋ยวนะ อันนี้ โอ้ เกือบทิ้งละ อันนี้ เลือดผมไม่หมดง่ายๆหรอกครับท่านผู้ชม ฆ่าศพอันนี้ยังเมามัน พลังของผมทะลุท้องฟ้าครับ แล้ววันนี้จะไปไหนนะ เฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ ตายแล้วนี่เอ้ยก่อน เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นศพตัวเนี้ยขยับได้อ่ะ มันขยับได้ยังไงอ่ะ อุ้ยอีกแล้วเนี่ย ขยับแล้วเนี่ยทุกคน อันนี้คือวิญญาณใช่ไหม เฮ้ย หัวมันขยับ เดี๋ยวก่อนไม่ไหวแล้ว เริ่มกลัวแล้วนะหลอนแล้วนะ ศพมันขยับเองทุกคน จะหนีไปไหน หนีมังกรไปไหน มังกรไม่กลัวหรอก กว่าจะขึ้นมาได้ เดี๋ยวก่อนนะ โดนลูกก่อนไปดิเหี้ยไอ้เหี้ย ต่อไปแล้วมันจะรู้สึกไอ้เหี้ยควาย ไอ้เวนไม่ตายอีก ไอ้เหี้ยแม่งไปข้างบนไอ้เอาไอ้ควาย มาเพื่อนต่อสู้กันไหม เวนได้ไงเอาใจเลย อุ้ย โอ้ โอเคนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับบ๊ายบาย